ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่เป็นความชัดเจนในเรื่องการออกจากทุกข์หรือว่าการพ้นทุกข์เนี่ย มันก็มีที่เด่นๆชัดๆก็คือเรื่องของ การปฏิบัตินะเขาเรียกว่ารู้สึกตัวรู้ตัวในปัจจุบันนะ ปัจจุบันก็คือเดี๋ยวนี้ขณะนี้นะ ที่กำลัง ได้ยินได้ฟังที่กำลังรู้กำลังเห็นกำลังรับทราบอะไรต่างๆที่เป็นปัจจุบัน เช่นกำลังเห็นนะกำลังเห็นในขณะนี้ ก็เป็นปัจจุบันเนาะมีสิ่งที่ถูกเห็นอยู่จริงมีสภาพของการเห็นก็มีอยู่จริง ได้ยินนะมีสภาพของเสียง ที่ได้ยินก็มีอยู่จริง สภาพการได้ยิน ก็มีอยู่จริง รวมถึงการรับรู้นะรับรู้รับทราบภายในกายภายในจิต ขณะนี้ก็มีอยู่จริงนะ ซึ่งทั้งหมดนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า สิ่งถูกรู้ถูกเห็นทั้งหมดทั้งสิ้นนะมันก็เป็นสังขารนะแล้วสภาพรู้สภาพการได้ยินสภาพเห็นในปัจจุบันนะ มันก็เป็นทั้งสังขารและวิสังขาร นะหมายความว่า สภาพการรับรู้ที่ รับรู้ทางหูนะ ทางตาทางจมูกทางลิ้นทางกาย แล้วก็ทางใจที่เป็นอายตนะภายในเนี่ย อันนี้เรียกว่าการรับรู้ผ่าน ทางอายตนะ ซึ่งเมื่อ อายตนะหมายถึงว่าสิ่งที่อยู่ภายนอกกระทบกับอายตนะภายในเนี่ยก็เกิดการ รับรู้ขึ้นมาอันนี้เรียกว่าวิญญาณในขันธ์ห้านะ ส่วนการรู้ที่เป็นรู้จริงรู้แท้รู้ที่เป็นธาตุรู้เนี่ย อันนี้ไม่ได้อาศัยอายตนะ ไม่ได้อาศัยอายตนะแต่สามารถรับรู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ สิ่งนี้เรียกว่าเป็นธาตุรู้หรือว่าเป็นจิตเดิมแท้หรืออะไรแล้วแต่จะเรียกนะ ซึ่ง ธรรมชาติที่เป็นวิญญาณที่เป็นวิญญาณในขันธ์ห้าเนี่ย อันเนี้ยเกิดแล้วก็ดับเลยเกิดเร็วดับเร็วนะ ส่วนธาตุรู้ที่เป็นธาตุตามธรรมชาติเนี่ยอันเนี้ยเป็นความไม่เกิดเป็นความไม่ปรากฏนะเพราะนั้นจะไม่มีการเกิดและก็ไม่มีการดับนะ เพราะนั้นในช่วงที่เราฟังกันแบบเนี้ยเราอย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องไอ้ธาตุรู้สักมากเท่าไหร่ เพราะว่าธาตุรู้เนี่ยถ้าเราไปสนใจมากเท่ากับว่ามีตัวเราเป็นผู้อยากรู้อยากเห็นอยากพบ นะอันเนี้ยยิ่งหลงทาง ยิ่งห่างออกก็เรียกว่ายิ่งห่างไกลต่อ การออกจากทุกข์ห่างไกลต่อการพ้นทุกข์ แต่ธาตุรู้เนี่ยเขารู้เราอยู่แล้วคือเขารู้ขันธ์ห้าได้อยู่แล้ว เราเนี่ยไม่ต้องเอาขันธ์ห้าไปรู้ธาตุรู้ อย่างปัจจุบันขณะนี้ นะ ที่โยมแม่ครูหรือว่าหลวงพ่อเนี่ยบอกว่าถ้ารู้ตัวในปัจจุบัน ขณะนี้ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ธาตุรู้ก็รู้อยู่นะ แต่เราไม่ต้องไปหาธาตุรู้ว่าธาตุรู้คือตัวไหนตัวอะไร เพียงเข้าใจด้วยปัญญาว่าขณะปัจจุบันเนี่ยถ้ารู้เราได้ นี่แหละก็คือว่าธาตุรู้กำลังรู้แจ้งอยู่ กำลังรู้เราอยู่ ทีนี้เมื่อฟังอย่างนี้นะหลวงพ่อก็มา ต่อในทางของการปฏิบัติ การปฏิบัติที่ออกจากทุกข์ก็คือรู้ตัวเรา เรียกสั้นๆก็คือรู้เรานะ แต่ถ้าเราไปรู้เนี่ยอย่างนี้มัน ไม่ใช่หนทางออกจากทุกข์ ไม่ใช่หนทางเพื่อการพ้นทุกข์เพราะว่ายังมีเราเป็นผู้ออกไปรับรู้ แต่ถ้ารู้เรา ลองนึกภาพดูนะว่าเราเนี่ยทั้งก้อนทั้งแท่งทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยเนาะทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรม ถูกรู้ทั้งหมดเนี่ย เท่ากับว่ารู้แจ้งต่อขันธ์ห้าเนาะ ขันธ์ห้าเป็นโลก โดยสมมติเขาเรียกว่าขันธ์ห้าเนี่ยก็คือโลก เมื่อรู้แจ้งโลกเท่ากับว่า ก็ไม่เป็นโลกก็คือพ้นโลกไป มันก็มีลักษณะแบบนี้หลวงพ่อว่าจริงๆอ่ะ คลิปที่แม่ครูได้ ผลิตเนี่ยทีมงานเนี่ยเนาะได้ทำสื่อออกมานี่ เยอะเยอะมากเลยแล้วล่ะแล้วก็เท่าที่หลวงพ่อฟังเนี่ยคือ มันก็มีความชัดเจนอยู่ในตัวอยู่แล้วว่า มันไม่มีสิ่งใดเป็นเราเลยนะ ไม่ว่าสิ่งไม่มีสิ่งไหนเป็นเราสักอย่างเดียวนะไม่ว่าจะเป็นขันธ์ห้าไม่ว่าจะเป็นธาตุรู้ ล้วนแต่ไม่ใช่เราไม่เป็นเราไม่ใช่ของเรานะ ซึ่งมันเป็น หลวงพ่อว่านะถ้ามองแบบอะไรนะแบบเข้าใจกันให้แจ่มแจ้งชัดๆเนี่ย มันก็ไม่น่าจะมีอะไรสงสัย เพราะนั้นการปฏิบัติเนี่ยเมื่อเข้าใจถูกต้องเนาะว่าไม่มีเรา เพราะนั้นผู้ปฏิบัติก็ไม่มี นะ ผู้ต้องเดินทางก็ไม่มี ผู้ต้องได้ต้องเป็นอะไรกับอะไรก็ไม่มี นะ ไม่มีเลยมีแต่ความไม่มี มีความไม่มีคือไม่มีเราไม่เป็นเรา นะส่วนที่เป็นความมีมีทั้งหลาย มันก็ไม่ใช่เราอยู่แล้ว เพราะนั้นก็ ว่าไปเนาะ มันก็คือไม่ต้องปฏิบัติอะไรแต่ขันธ์ห้าเขาทำงานของเขาเอง มีการปรากฏเกิดขึ้นหมดไปเองนะ เพราะนั้นเนี่ยกิจที่ต้องทำแต่หมายความว่าไม่ใช่เราทำมันนะ กิจที่ต้องทำก็คือรู้ความจริงนะ รู้ตามความเป็นจริงของกายของใจนี่แหละ นะ กายมันเป็นอย่างไร ก็รู้ จิตใจมันเป็นอย่างไรมันจะมีอาการอย่างไรก็ รู้ พวกเราก็ลองอยู่กับปัจจุบันเนาะ ปัจจุบันคือ เห็นตัวเองแต่เห็นแบบไม่ใช่เพ่ง นะ เห็นเพียงแต่ว่าหรือใช้คำว่ารู้ก็ได้นะรู้ตัวเองในปัจจุบันเนี่ย รู้ถึงความมีอยู่ ความมีอยู่ของตัวเองของตัวเราเนี่ยเห็นรู้ถึงความมีอยู่ ไม่ต้องเพ่งไม่ต้องจ้องอะไรทั้งหมดเลยแบบเล่นๆไปรู้เบาๆรู้ทิ้งอ่ะรู้แบบ รู้เหมือนกับระลึกได้ถึงความมีอยู่เนี่ยแค่นี้ ระลึกได้ มันจะเบาที่สุดแล้วแต่ถ้าเพ่งเนี่ยมันจะจี้มัน จะหนัก แต่ระลึกได้เช่นระลึกได้ถึงสมมติว่าหลวงพ่อจะระลึกได้ถึง สถานที่นะสมมติว่าในนี้ในกุฏิหลวงพ่อเงี้ยระลึกได้ว่าตรงนั้นมีตรงนี้มันเป็นแค่ระลึกได้ นะเบาๆไม่ได้เพ่งแล้วก็ระลึกได้ถึงความมีอยู่ของตัวเอง แล้วก็ให้เข้าใจด้วยปัญญาจากทางที่ได้ชี้บอกชี้นำกันแล้วว่าไอ้ตัวเองเนี่ยมันก็ไม่ใช่ตัวเองมันก็เป็นแค่สิ่งถูกรู้ นะเป็นแค่สิ่งถูกรู้ซึ่งมันเป็นสังขารทั้งก้อนเลยทั้งชุดเลยทั้งหมดทั้งสิ้นเลย ทั้งตัวนะ อันนี้แหละที่พระพุทธเจ้าสอนว่าไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ทีนี้เมื่อรู้อยู่เห็นอยู่แล้วไม่ยึดเนี่ยมันก็เป็นสภาวะที่หลุดเนาะที่หลุดที่พ้น จากตัวเองนะ ก็คือพ้นทุกข์นั่นเองนะเพราะนั้นก็คือพ้นทุกข์ก็คือพ้นทุกข์ได้ในปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้ ขณะที่รู้ตัวเอง ไม่มีอะไรยากเลย